คือครับพูดถึงความพร้อมตอนนี้หน่อยครับ
ก็ค่อนข้างพร้อมครับ เพราะว่าเมื่อวานเราก็ได้เหมือนแบบ ได้วิ่งได้ยืดแล้วก็เหมือนได้ recovery ไปด้วย แล้วก็วันนี้ค่อนข้างร่างกายค่อนข้างค่อนข้างจะพร้อมครับ
ครับถ้ามีโอกาสเลือกได้ยูยี่สามกับชุดใหญ่ส่วนตัวอยากเล่นชุดไหนมากกว่ากันครับ
มาไม่ ไม่รู้ก็แล้วแต่คนเลือกครับ ผมว่าเล่นได้ทุกจุด
ครับในซูซูกิครับที่ผ่านมาเราได้เล่นเซนเตอร์ ชอบในตำแหน่งนั้นไหมหรือว่าถนัดในตรงกลางมากกว่า
ก็ชอบครับ ก็ชอบเล่นเซนเตอร์ด้วย แล้วก็ ถ้าตรงกลางตอนนี้ก็เหมือนกับเราก็ได้เล่น เหมือนเราได้สลับเปลี่ยนเล่นอยู่ตลอดแล้วครับ ก็ มันก็ไม่ได้ขาดอะไรไป ก็เล่นได้ทั้งสองสองอย่างสองสองตำแหน่งเลย
ครับการได้กลับมาเล่นที่ชลบุรีสเตเดียมเป็นไงบ้างครับ
ครับ ก็รู้สึกดีใจครับ แล้วก็ได้กลับเล่นในบ้าน ของตัวเองด้วย ก็อยากให้แฟนบอลชลบุรีด้วยแล้วก็แฟนบอลทีมชาติครับ เข้ามาดูกันเยอะๆครับ